TAR Sport ภูมิใจนำเสนอ คุยกันก่อนตอนใหม่จะมามาที่ 207 คู่นี้โลกพังแน่ ความดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างกำลังจะมาในคืนนี้ครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันก่อนและมีประเด็นไหนที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาพูดคุยนั่งกอดเข่าคุยกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปและพูดคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับแม่ตื่นเต้นเหลือเกินกับค่ำคืนนี้ คุยกันก่อนตอนใหม่จะมาก็ต้องขออธิบายก่อนว่าพวกเราเนี่ยคาดเดากันว่าในตอนที่ 207 เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ จากความเดิมที่ต้องย้อนกลับไปถึงตอนที่ 201 กันเลย ถ้าพูดกันตรงๆก็ห่างกันประมาณสัก 6 ตอนนะ แต่ในเนื้อหาหลักจริงๆเนี่ยความเป็นจริงมันคือตอนที่ต่อกันนะครับ แต่ว่ามันมีระยะทางห่างกันถึง 6 เดือนด้วยกัน ในตอนที่ 201 เนี่ยลงในวันที่ 20 เดือนมิถุนายน 2024 นะครับ ส่วนสำหรับตอนที่ต่อจากตอนนั้นเนี่ยก็ลงในวันที่ 30 ตุลา 2024 ครับแม่ห่างกันเท่าไหร่เพื่อนๆก็บวกลบกันเองแล้วกัน และก็แน่นอนวันที่ 30 ตุลาคม 2024 มันคือวันนี้ครับ วันที่ผมลงคลิปนี่แหละค่ำคืนนี้เพื่อนๆติดตามและเฝ้ารอคอยกันได้เลย ส่วนถ้าหากเพื่อนๆเข้ามาหรือไม่ได้ติดตามในช่วงระยะเวลาที่อาจารย์ทิ้งช่วงไปเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากเดือนมิถุนาก็จะมีช่วงพักเบรกของอาจารย์ที่วาดมังงะในแต่ละเรื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องวันพันแมนก็จะพักในเดือนกรกฎาคมซึ่งมันเป็นเดือนวันเกิดของอาจารย์มูราตะด้วยเช่นเดียวกัน แต่อาจารย์มูราตะเนี่ยไม่ได้พักเหมือนอาจารย์ท่านอื่นนะครับถ้าหากเป็นอาจารย์เรื่องอื่นเนี่ยจะพักอยู่ 1 เดือนเท่านั้น แฟนคลับแต่ละเรื่องก็จะลงแดงกันอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของวันพันแมนอาจารย์พัก 2 เดือน และเป็นการพัก 2 เดือนพวกเราเข้าใจได้ อาจารย์คงอยากจะพักมากเป็นพิเศษ เพื่อที่จะเก็บไฟของตัวเองเอาไว้ และมารัวในศึกของบาสและวอยที่กำลังจะดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างในตอนต่อไปนั่นเองครับ และแล้ว 2 เดือนผ่านไปตอนที่ 202 มันก็มาและพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆ พอกดเข้าไปดูเท่านั้นละกลายเป็นเนื้อหาของ Neo Hero และก็ลากยาวมาถึงตอนที่ 206 กันเลยทีเดียว และตอนที่ 206 เนี่ยก็ถือว่าเป็นฉากสิ้นสุดของการแนะนำตัวสมาชิกของ Neo Hero แล้วนะครับคราวนี้พวกเราก็เข้าใจตรงกันว่าในตอนที่ 207 เนี่ยมาแน่ อาจารย์ก็การันตีอีกรอบหนึ่งด้วยการทิ้งท้ายในตอน 206 ด้วยหมัดของบาสที่ต่อยวอยเข้าไปเต็มๆแบบเต็มเบ้าหน้ากันเลยนะเพื่อนๆ หน้าสะบัดหน้าโยกกันเลย และแล้วก็ตัดจบไป แน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าอ้าวและตอนที่ 207 มันจะเกิดอะไรขึ้นแบบคาดเดานะถ้าไม่พลิกโผแบบหักมุมแบบสุดๆ แน่นอนครับเนื้อหามันจะต้องเป็นการต่อสู้กันระหว่างบาสและวอยอย่างแน่นอน ในตอนท้ายของตอนที่ 201 จะเป็นช่วงเวลาที่วอยนั้นเข้ามาโจมตีใส่แฟลชประกายแสงและโซนิกความเร็วเสียง อย่าเรียกว่าโจมตีเลยครับเป็นการเล่นด้วยซ้ำไป ไม่ได้ใส่สุดใส่เต็ม แต่มาเพื่อจะมอบพลังหรือครอบงำตัวของแฟลชประกายแสงเท่านั้น อาจจะครอบงำในตัวของโซนิกไปด้วยนะครับถ้าหากโซนิกนั้นไม่เกะกะ ในส่วนนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับแต่มั่นใจได้เลยว่าการมาของวอยนั้นโฟกัสที่ตัวของแฟลชประกายแสงครับต้องการให้มาเป็นลูกน้อง หรือเป็นส่วนหนึ่งผู้ที่ได้รับพลังจากพระเจ้านั่นเองครับแล้วก็อาจจะถูกพระเจ้าครอบงำแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยตัวของบาสเองที่ติดตามแฟลชประกายแสงมาโดยตลอดนะก็เข้ามาช่วยได้ทันจังหวะต่อยเบ้าหน้าของวอยเข้าไปแบบเต็มๆและจะๆเลยทีเดียวครับหมัดแรกหมัดที่1และดูเหมือนว่าตัวของบาสเองมีความตั้งใจที่จะเล่นงานหรือจับตัวของวอยให้ได้ในครั้งนี้ครับไม่ต้องการที่จะปล่อยให้รอดพ้นจากเนื้อมือของตัวเองไปได้มีความมั่นใจแบบสุดๆเลยว่าเขาจะสามารถจัดการกับเพื่อนคนนี้ได้และในตอนท้ายที่206ก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างวอยและบาสนะครับในการประจันหน้ากันบาสเนี่ยสาวหมัดแล้วก็ชาร์จพลังนิวเคลียร์ฟิวชั่นนะครับที่หมัดแล้วก็จะโจมตีใส่วอยส่วนทางด้านวอยนั้นก็ตวัดดาบใส่บาสครับด้วยความเร็วของบาสครับมันถึงก่อนมันก็เลยทำให้ตัวของบาสเองต่อยเบ้าหน้าของวอยไปอีกรอบหนึ่งและมันก็ตัดจบไปคราวนี้มาพูดถึงตอนที่207แบบจริงจังกันในการต่อสู้หรือการประจันหน้าหรือการโดนต่อยไปก่อนหน้านี้ของวอยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่ามันก็ไม่ได้ตัดสินอะไรมากมายครับเพราะวอยเองก็ยังไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองแบบจริงจังอาจจะยั้งพลังและก็อาจจะเล่นกับบาสไปก่อนในส่วนนี้มีความมั่นใจสูงเหลือเกินครับเพราะว่าบอยนั้นยังมีพลังที่เก็บซ่อนเอาไว้อย่างเช่นพลังที่ได้รับมาจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าซึ่งดูดพลังมาจากกาโร่นั่นแหละกาโร่ร่างคอสมิกที่มีพลังขนาดไหนวอยก็น่าจะมีเหนือกว่าครับในตอนนี้สิ่งที่กาโร่เคยบ่นนะครับอย่างเช่นพลังความเร็วทักษะกระบวนท่าผมว่าตัวของวอยน่าจะมีเหนือกว่ากาโร่ด้วยซ้ำจากการเป็นนินจาผู้ก่อตั้งหมู่บ้านนินจาและนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์หากจะแข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วล่ะกู เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร พูดถึงคิงได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันครับแต่ว่าโยงมาแล้วก็พูดไปนิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆได้ชื่นใจเลย <laughs> ให้เพื่อนๆได้ชื่นใจแล้วไม่หายเหงาแล้วก็จะไม่ต้องถามผมอีกนะว่าคิงหายไปไหนอ่ะกลับมาที่วอยด้วยทักษะที่เหนือกว่ากาโร่ทุกอย่างครับคราวนี้ได้รับพลังมาจากพระเจ้าเนี่ยมันก็น่าจะบวกกับพลังที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยทำให้มีความสามารถเหนือขึ้นไปอีกอย่างมหาศาลครับก็ย้ำอีกรอบว่าน่าจะเหนือกว่ากาโร่ด้วยคราวนี้ตัดมาที่ตัวของบาสเองครับจะสู้ได้หรือไม่เราต้องลืมภาพจำหมัด2หมัดที่บาสต่อยไปได้นะครับในหมัดนั้นเนี่ยวอยตั้งใจปล่อยให้บาสต่อยเฉยๆหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเพื่อนๆอ่ะกลับมาที่พลังของบาสครับว่าจะสามารถต่อกรกับวอยในช่วงเวลานี้ได้หรือไม่นะครับอาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันอย่างแรกเลยครับถึงแม้ว่าตัวของบาสเองจะเคยต่อสู้กับวอยมาก่อนแต่เขาก็ปล่อยให้วอยนั้นหลุดลอดเนื้อมือไปได้ครับจากสาเหตุที่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันอาจจะลงมือไม่ลงหรือปิดไม่ลงครับปิดบัญชีไม่ลง ไม่ต้องการที่จะทำร้ายวอยจนถึงแก่ชีวิตอะไรประมาณนี้ล่ะต้องการที่จะได้ชีวิตของวอยกลับคืนมาเพื่อนเก่าของเขาเพื่อนที่ถูกครอบงำจากพระเจ้ากลับคืนมาเป็นคู่หูดังเดิมอันนี้ก็ยากเลยครับแต่ถ้าหากจะเล่นงานเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรขนาดนั้นนะตัวของบาสเองเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้กับระดับ cosmic อยู่แล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าการต่อสู้กับกาโร่ในช่วงแรกเนี่ยบาสก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากนะใช้หมัดแรงโน้มถ่วงของตัวเองเนี่ยจัดการกับกาโร่ได้อย่างแทบจะอยู่หมัดเลยในช่วงแรกเนี่ยกาโร่แทบจะทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็สามารถเปิดประตูมิติใช้ลูกเล่นใช้กระบวนท่าครับหรือประสบการณ์ของตัวเองในการเล่นงานกาโร่แบบสุดๆแต่ด้วยความที่กาโร่เนี่ยมันเป็นตัวโกงอยู่แล้วนะพัฒนาการได้อย่างรวดเร็วและสามารถลอกเลียนแบบท่าทางของบาสได้ครับหลังจากนั้นก็ก๊อปหมัดนิวเคลียร์ฟิวชั่นรวมกับหมัดระเบิดที่ตัวเองเนี่ยฝึกฝนมาจากขโมยฝึกฝนมาจากซิลเวอร์แฟงนั่นเองครับรวม2หมัดเข้าด้วยกันเนี่ยคราวนี้บาสเนี่ยแย่เลยทำการต่อสู้คืนไปไม่ได้เพราะว่าความรุนแรงของหมัดของกาโร่เนี่ยมันแรงมากก็เลยทำให้บาสนั้นเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ด้วยการดูดพลังทั้งหมดแล้วไปปล่อยบนอากาศครับเพื่อไม่ให้โลกใบนี้ได้รับผลกระทบเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะมาย้อนแย้งผมเล็กน้อยนะครับว่าเอ้าเหตุการณ์นั้นมันถูกย้อนกลับคืนมามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนี่มันเป็นเหตุการณ์ที่ไซตามะย้อนกลับคืนมาแล้วมันเป็นเหตุการณ์หลังจากนั้นอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับถ้าหากไซตามะไม่ย้อนกลับคืนมาเนี่ยแล้วบาสต่อสู้กับกาโร่จริงๆมันก็จะเป็นเหตุการณ์แบบนั้นแหละครับมันทำให้พวกเราได้เห็นความสามารถของบาสเข้าใจตรงกันนะเพื่อนๆถ้าหากไม่เข้าใจก็พิมพ์ไม่เข้าใจหรือว่าพิมพ์อธิบายผมแล้วกันนะครับว่าผมพูดไม่รู้เรื่องยังไงกลับมาที่ตัวของบาสและวอยกันต่อ ผมกำลังจะบอกว่าถ้าหากต่อสู้กันจริงๆหรือมันถึงจุดพีคหรือจุดเดือดทั้งสองฝ่ายทั้งบาสและตัวของวอยเองใช้พลังแบบสุดขีดเนี่ยโลกใบนี้น่าจะไม่ใช่พื้นที่ที่ทั้งสองคนจะมาต่อสู้กันครับถ้าหากยังไม่ออกไปจากพื้นที่เนี่ยบาสก็คงต้องใช้วิธีเดิมที่ต่อสู้กับกาโร่นั่นแหละอันนี้ผมเดาเฉยๆหรือบาสอาจจะเล่นงานและปล่อยให้ตัวของวอยนั้นหลบหนีไปยังมิติอื่นและตัวของบาสเองก็ตามไปในมิตินั้นครับถ้าหากพยายามหรือเข้าหรือตามไปได้เนี่ยคราวนี้ได้สู้กันสนุกแน่แต่ถ้าหากยังต่อสู้กันอยู่ในโลกใบนี้ก็ต้องระวังแบบนั้นล่ะเพื่อนๆคิดตรงกันหรือเปล่าผมยังมีความเชื่อว่าตัวของวอยเองจะมีพลังมหาศาลเหนือบาสไปแล้วครับบาสอาจจะต้องพึ่งพาใครบางคนยกตัวอย่างเช่นคิงหรือไซตามะหรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มพิทักษ์จักรวาลเพื่อนของบาสนั่นเองครับแต่ถ้าหากต่อสู้กันเพียวๆตอนนี้บาสต้องใช้ประสบการณ์แบบสูงสุดเลยครับแล้วก็ต้องคิดให้ดีจะจัดการอย่างไรต้องวางแผนให้ดีเลยครับถ้าจะสู้กันด้วยพละกำลังแบบโทงๆเนี่ยคงสู้ไม่ได้แต่ถ้าสู้ด้วยสมองเนี่ยน่าจะสู้ได้ครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าตัวของวอยเองเป็นสุดยอดนินจาเพราะฉะนั้นจะมีลูกเล่นเยอะกว่าบาสแน่นอนโอ้คู่นี้สมน้ำสมเนื้อจริงๆครับขออย่างเดียวขออยากให้ไซตามะมาเร็วแล้วตัดจบเลยวะ คนนั้นมันพลังแบบขีดสุดอะถ้าหากบาสและวอยเนี่ยพลังเลเวล 99 เนี่ยตัวของไซตามะนี่ก็พลังประมาณหมื่น 20,000 30,000 ล้านกว่าน่าจะเก่งกว่าแบบเทียบกันไม่ได้นะครับก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะถ้าหากว่าจะมีตัวละครไหนที่สามารถต่อกรกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าไซตามะได้เนี่ยมันต้องเป็นตัวละครไหนและเก่งขนาดใดครับน่าสะพรึงเหลือเกินนะ <laughs> ขออย่างเดียวละขอถ้าตัวพีคๆตัวเก่งๆก็ขอให้ได้โชว์ก่อนนะครับก่อนที่ไซตามะจะมาหรือแม้แต่ทั้งก่อนที่คิงจะมา สำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยนะผมอยากจะเห็นความรู้สึกหรือความคิดของเพื่อนๆเช่นเดียวกันครับกับตอนที่207ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ส่วนสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนแล้วมากๆและวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ฟังจนจบนะ